หลายคนอาจจะเริ่มงงแล้วว่า อ้าว แล้วฉันควรจะเลือกแบบไหนล่ะเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีคำแนะนำง่ายๆ ให้คุณตัดสินใจได้เองเลย 1. งบประมาณ งบน้อย รถใช้งานเบา น้ำมันเครื่องธรรมดา งบกลางๆ รถใช้งานทั่วไป น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ อยากให้รถดีที่สุด งบไม่จำกัด น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 2. ประเภทและการใช้งานรถ รถเก่าใช้งานน้อย ธรรมดา หรือกึ่งสังเคราะห์ รถใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน รถส่วนใหญ่ กึ่งสังเคราะห์ รถใหม่ รถสปอร์ต รถแรง รถติดแก๊ส รถใช้งานหนัก วิ่งเยอะ สังเคราะห์แท้เท่านั้น 3. คู่มือรถ สำคัญที่สุด ลองเปิดคู่มือรถของคุณดูครับ ในคู่มือจะระบุชนิดของน้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับรถของคุณไว้อย่างชัดเจน บางทีอาจจะระบุเป็นเบอร์ความหนืด เช่น 5W30 10W40 ด้วยนะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน